พร้อมที่จะได้รับการทดสอบปีนเสาแล้วครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
ตัวห่างเสามา ไม่ต้องไปขนานมันมากนะเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวหัวก็ไปชน
เก่งกว่าเราอีกเราทำไม่ได้ เรายืนแค่ตรง
ตอนขึ้นไปตอนนี้จะช้าละจะเริ่มละ มือดึงขาดันเข้าไป ในตรงนี้
เรียน
เห็นไหม เห็นไหมดูเขาเก่งๆ ตอนนี้มันคือต้องประสบ เขาบ่อยแล้วเขาต้องหาข้อเทคนิคแล้วลงมาของตัวเอง แค่นั้น มันจะไปเร่งอะไรเขาถึงจะ ตื่นเต้นไปอะไรไม่ได้ แค่ ลงมาแล้วจะแนะนำแค่นั้น
ครับ
เพราะว่าเขายังกลัวแล้วเขาก็ เขาก็จะตัดเรื่องคะแนนความปลอดภัยเขาแหละเขาก็ถือว่าของเขา safety หมดเรียบร้อยแต่คุณกลัวเอง
ใช่ครับ อืม
แล้วพอเรากลัวปุ๊บไอ้นู่นไอ้นี่มันจะติดไปหมดเลยมันจะ
ครับ
นี่เราบอกไว้เลยพอบอกปุ๊บเขาจะหล่นไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ให้เขาต้องยอมช้าให้เขาแก้ของตัวเอง
ครูไม่รบกวนแล้วค่ะขอขอตัวก่อนนะคะขอบ
เออเออ
พร้อมแล้วครับ
รายงานตัว
กับผมนายเมธาวินอ่อนจันทร์มาจากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรีครับ
เอ็นหลัง เอ็นทางซ้าย มาอีก และเอ็นหลังลงมาด้วย เอ็นไปขวา เอ็นไปขวา เอ็นหลังด้วยเอ็นหลังลง กลับที่เดิม ของขวัญสระบุรี
เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทางผลิตอุตสาหกรรมเกษตรนำร่ำแหล่งเที่ยวหนึ่งเดียวกะหรี่ปั๊มนมดีประเพณีตักบาตรดอกไม้งามเหลืองอร่ามทุ่งทานตะวันหรือลั่นเมืองชุมทานครับ
ร้องหนึ่งเพลง
ไม่รู้ว่าทำไมและฉันไม่เคยเข้าใจ ว่าเขาคนนั้นเป็นใครทำไมมายืนแทนที่ฉันเธอทำให้ฝันฉันสลายเธอให้เขาเข้ามาทำลายคำว่าสองเรา
มีคำคมอะไรไหมครับ
มีครับ
มีว่าไง
รักเธอมันแย่รักแม่ดีกว่าครับ
อ่าลงได้
ขอบคุณครับ
ยัง ยังไม่ค่อยคล่องตัวเหมือนเดิม ลงเลยลงมาแบบ มองต่ำ มอง เท้ามองมือ ไม่หยุด
กับผมนายเมธาวินอ่อนจันทร์มาจากโรงเรียนสระบุรีวิทยาคมจังหวัดสระบุรีได้รับการทดสอบปีนเสาเรียบร้อยแล้วครับ
เชิญครับ
ขอบคุณครับ
คำบอกคำสั่ง A